สวัสดีครับ ท่านเกษตรกรและท่านผู้ประกอบการนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวนะครับของผมนะครับ อาจารย์พีรวงศ์จาตุรงคกุล ผู้อำนวยการสถาบันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ หัวข้อวันนี้ที่จะบรรยายให้ท่านได้ฟังเนี่ยจะเป็นเรื่อง Packaging Design การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับและให้มีอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนสำหรับยุค New Normal นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาใน in trend กันนิดนึงนะครับ วันนี้เราก็คงรู้จักคำว่า New Normal กันมากขึ้น New Normal เนี่ยมันเป็นคำที่ถูกบัญญัติขึ้นเมื่อปีประมาณปี สองพันแปด นะครับ โดยคุณบิลโกสนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเมื่อครั้งหนึ่งที่มันเกิดวิกฤตขึ้นมาครับ แล้วทุกคนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ แล้วก็ใช้ในวิถีปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นคำเรียกที่เป็นที่เข้าใจได้ง่ายว่า New Normal นะครับ ซึ่งวันนี้ประเทศไทยก็มีพฤติมีเรื่องหนึ่งขึ้นมาที่เป็นเรื่อง New Normal ก็คือเอ่อผลกระทบจากไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เลยทำให้เกิดพฤติกรรมบริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งอันแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือมันทำให้ทุกคนกระโดดเข้ามาใช้มากๆเลยก็คือพฤติกรรมเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับ เช่นออนไลน์ เราก็คงจะเริ่มซื้ออะไรจากออนไลน์ สั่งอะไรรวมถึงมาถึงผลิตภัณฑ์เราที่จะต้องส่งผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ อันที่สองที่มาในเทรนด์วันนี้เราก็รู้จักคำอีกคำหนึ่งนะครับ นอกจากคำว่าเทคโนโลยีที่ต้องเป็นเรื่องออนไลน์หรือแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องโซเชียลนะครับ distance ด้วยก็คือการระยะห่างของคนแต่ละคน เพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับเรื่องสุขภาพอนามัยทั้งหลายนะครับ แล้วอันที่สามก็คือเรื่องเราก็คุ้นกับอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า work from home นะครับ ก็จะทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไป แล้วเมื่อมันเปลี่ยนไปมันมีผลอะไรกับบรรจุภัณฑ์เกิดขึ้นบ้างนะครับ แรกๆเลยครับโควิดนี่กลายเป็นตัวเร่งเลย เพราะว่าในอุตสาหกรรมของบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ มันเลยทำให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยต้องมาเป็นตัวสนับสนุนผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มอาหารนะครับ เพราะว่ากลุ่มอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยสะดวกใจที่จะต้องออกไปไหนนะครับ ดังนั้นมันจะต้องถนอมอาหารเก็บได้นานขึ้น คุ้มครองป้องกันและยืดอายุ เชื่อไหมครับว่า ในภาวะวิกฤตเนี่ยบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยมีมูลค่ายอดทางการตลาดสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าเลยจากเดิมนะครับ ก็ทำให้อุตสาหกรรมอาหารเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์เดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีเรื่องการมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับ การใช้งานการปรับรูปแบบวิถีต่างๆ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมีตัวอย่างของผู้ประกอบการบางรายมาเล่าให้ฟังหลังจากเกิดภาวะโควิด แล้วก็ใช้เทคโนโลยีและบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยทำให้เกิด เอ่อ เขาเรียกธุรกิจเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับ ตัวอย่างอันแรกเนี่ยครับเป็นผู้ประกอบการอาหารอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะต้องทำออนไลน์ฉันต้องปรับรูปแบบนะครับ แต่วันนี้เนี่ยกลายเป็นร้านอาหารที่ต้องปรับผลิตภัณฑ์เพราะจริงๆเนี่ยตัวเองทำของสดมาโดยตลอด แต่วันนี้ก็ต้องทำซอสที่พร้อมปรุงนะครับทำอาหารพร้อมแพ็คแล้วก็ต้องแบ่งว่าอันเนี้ยเป็นกลุ่มที่สามารถเอาไปอุ่นร้อนทานได้เลย หรือจะต้องไปทำเป็น half cooking นะครับเอาไปผสมปรุงรสอีกทีหนึ่งปรับอีกทีหนึ่งซึ่งกลายเป็นว่าวันนี้ครับ ประสบความสำเร็จคือไม่ใช่ขายอยู่แค่จังหวัดเชียงใหม่อีกต่อไปแล้ว แต่เขาสามารถเคลื่อนอาหารมาดังที่กรุงเทพหรือที่อื่นๆได้นะครับ แล้วก็ยืด shelf life คืออายุของอาหารได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงซึ่งทำมาเป็นการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนะครับ หรืออีกตัวอย่างร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านที่ขายแกงนะครับ เยอะมากเลย ก็จะต้องมานั่งเลือกว่าแกงอะไรที่สามารถที่พูดพวกกลับกลายเป็นเขาเรียก ดี ไอ วาย คือ do it yourself ก็คือเอาไปทำที่บ้านได้เอง แล้วก็ปรุงรสมือตัวเองซะแทนนะครับ แล้วก็กลับให้ได้เหมือนเดิม รวมทั้งมีทั้งคู่มือในการทำ cooking นะครับ แนบไปด้วย ซึ่งทำให้วิถีชีวิตของคนเนี่ย ซึ่งวันนี้ยังไม่อยากไปไหน ยังอยู่กับอยู่ที่บ้าน สามารถทำอาหารได้ แล้วก็เขายังขายของได้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ประสบความสำเร็จด้วยกัน ซึ่ง มันต้องคิดตั้งแต่การทำจากครัวครับ บรรจุปลอดเชื้อสะอาดนะครับ คิดถึงการขนส่งระหว่างทางนะครับ การถนอมอาหารจนถึงมือผู้รับนะครับ แล้วเขาก็เอากลับไปทำนะครับ ไม่ว่าจะเก็บรักษาหรือกลับไปทำเนี่ยได้เหมือนเดิมเป็นต้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผู้การอาจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อรับปัญหาที่เกิดขึ้นในยุค New Normal มากขึ้นนะครับ หรืออีกอันหนึ่งอันเนี้ยจริงๆเป็นร้านที่ทำอร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้เขายอมที่จะทำเป็นวิดีโอคลิปสอนให้คนเนี่ยทำตามคลิปนะครับ ทำเบเกอรี่ทำอาหารเป็นคลิปตามที่เขาส่งส่วนผสมลงไป แล้วก็กลับมาได้เป็นเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ทุกคนก็ประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นกรณีศึกษาบางเรื่องที่จะเล่าให้ฟังว่าถ้าผู้การบางในยุคบางครั้งเนี่ยก็จะต้องยอมเปลี่ยนจากวิถีเดิม เพื่อให้ตอบโจทย์ในวิถีใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้มาถึงโยงที่มันประเด็นของเราผมในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะครับ เราจะออกแบบบรรจุภัณฑ์ยังไงให้โดนใจตลาดนะครับดังนั้นเนี่ยบรรจุภัณฑ์วันนี้เนี่ยมันเป็นไดนามิกนะครับ ท่านต้องปรับตัวและเรียนรู้กับมันเยอะขึ้น แต่เรื่องแรกที่อยากจะถามก็คือว่าเราอยากอยู่ตรงไหนในสามบรรทัดนี้นะครับ ก็คือทำมากได้มากนะครับ หรือทำมากได้น้อยกันแน่นะครับ เราก็จะเห็นว่าอยู่อันบนสุดเลยเนี่ยเป็นทำมากได้น้อย ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการก็คงไม่อยากได้นะครับ แต่ทำไงให้เราอยู่ทำมากได้มาก หรือทำน้อยได้มากนะครับ เหตุผลของการทำมากได้น้อยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากคู่แข่งเลย ดังนั้นถ้าไม่แตกต่างจากคู่แข่งเลยเนี่ย ถ้าผู้บริโภคเห็นของไม่ต่างกันครับ สิ่งแรกที่เขาจะคิดคือ ที่เขาจะคิดในการตัดสินใจครับไม่ใช่ที่เพราะของหน้าตาเหมือนกันสินค้าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้บริโภคใช้ในการตัดสินใจคือคำว่าราคา นะครับดังนั้นถ้าเป็นราคาเมื่อไหร่เราผู้บริโภคจะใช้กันว่าใครถูกกว่ากันกันแน่ดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้ประกอบการนะครับอยากได้เพราะว่าการแข่งด้วยราคาไม่ใช่คำตอบที่ดีนักนะครับดังนั้นถ้าจะยกระดับเนี่ยต้องสร้างความแตกต่างนะครับสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีความแตกต่างให้มีคุณค่ามากขึ้นนะครับและเมื่อไหร่ที่มันแตกต่างมีคุณค่าเนี่ยผู้บริโภคจะเริ่ม หันมามองแล้วก็จดจำขึ้นมานะครับ ดังนั้น สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องเริ่มคิดก่อนเลยผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ต้องแตกต่างนะครับแต่ถ้าแตกต่างอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับก็ต้องทำให้มันโดดเด่นกว่าเดิมด้วยเมื่อไหร่ที่มันมีความโดดเด่นมันจะเตะตาครับมันจะชวนให้ลูกค้าหันมามองนะครับก็จะทำให้เรามีโอกาสที่ได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับและถ้าเก่งไปกว่านั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่วันนี้จะเป็นหัวใจของมันคือทำบรรจุภัณฑ์ให้โดนใจนะครับเมื่อไหร่ที่บรรจุภัณฑ์โดนใจ มันจะเข้าสู่กระบวนการทำน้อยแต่ได้มากครับและได้รับการจดจำจากผู้บริโภคนะครับอาจจะได้ผู้บริโภคเขาเรียกว่าเป็นสาวกของสินค้าเราไปได้เลย แต่วันนี้พอเรามาเรียนครับ เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคืออย่ามองแค่ว่าสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ขายได้แล้วก็คือจบ จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องวางเป็นเรียกว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งเลยนะครับการออกแบบที่ดีไม่แค่ว่าสวยไม่ใช่แค่สวยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เอาไปเปิดปิดใช้งานได้สะดวกอย่างเดียวแต่การออกแบบที่ดีเนี่ยมันต้องสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มให้ด้วยดังนั้นกระบวนการออกแบบเนี่ยครับจึงเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งในโลกวันนี้ครับก็จะเห็นการออกแบบหลายมิติมากซึ่งแค่ว่าเห็นรูปแบบบรรจุภัณฑ์แล้วผู้บริโภคหันกลับมาดูนะครับการบอกแบบบางอันอย่างตัวอย่างเนี่ยออกแบบให้เห็นเป็นฟังก์ชันนี่คือกล่องใส่เสื้อแต่ปรากฏว่าเมื่อเราพับกล่องแล้วคลี่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นไม้แขวนเสื้อได้ด้วยนะครับแล้วมันรักโลกด้วยมันทำจากกล่องกระดาษอันนี้ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งซึ่งกลายเป็นว่าผู้บริโภคซื้อเพราะว่าฟังก์ชันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกวันนี้ถ้าทำสินค้า เขาเรียกว่าเชิงกลยุทธ์นะครับก็จะมีกลยุทธ์หลากหลายซึ่งเราจะต้องผสมผสานให้เป็นนะครับแต่กลยุทธ์หลักๆนะครับก็คือหนึ่งครับกลยุทธ์ต้นทุนต่ำ อันเนี้ยถ้าทำได้ก็จะดีดังนั้นการทำให้ต้นทุนมันประหยัดถูกนะครับและดีเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องพยายามเขาเรียกค้นหาและศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับเมื่อเราต้นทุนต่ำอย่างน้อยเรามีโอกาสแข่งขันได้สูงนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดนะครับจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์และสินค้าโดดเด่นที่สุดก็คือกลยุทธ์ที่สองครับเป็นกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างนะครับเมื่อไหร่ที่สินค้าเรามีความแตกต่างอย่างแตกต่างนะครับดีกว่านะครับโดนใจและมีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยเรามีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับและกลยุทธ์อีกอันหนึ่งซึ่งวันนี้ผู้บริโภคไม่ชอบอะไรที่เหมือนกันดังนั้นนี่กลยุทธ์ที่เริ่มมีเขาเรียกความหลากหลายครับรวดเร็วและหลากหลายก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่ ผู้บริโภคต้องการแล้วผู้บริโภควันนี้เป็นคนที่ใจร้อนนะครับ ดังนั้นถ้าบอกว่าอยากทำอะไรอยากใช้อะไร แล้วรออีกสักระยะเนี่ยอาจจะไม่ทันใจละอยากได้อะไรที่สามารถตอบสนองที่รวดเร็วและหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในโลกวันนี้ครับ การพัฒนากลยุทธ์แบบนี้ครับเขาเป็นเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของการออกแบบเลยแล้วมีการผสมผสานที่ดีนะครับ ดังนั้นแนวคิดของการออกแบบเนี่ยจึงมุ่งเน้นกลยุทธ์เพื่อให้การแข่งขันเนี่ยมันเกิดความ เขาเรียกโดดเด่นและแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งเราอาจจะเลือกหัวข้อใดๆในนี้ก็ได้นะครับ เช่น ดีกว่า ถูกกว่า เร็วกว่า หรือมีให้เลือกมากกว่า อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง ซึ่งผู้ประกอบการอาจจะต้องเริ่มหันมามองว่า เอ๊ะ เราจะทำธุรกิจในทิศทางอย่างไรได้บ้างนะครับ ในการปรับใช้กลยุทธ์นะครับ มีกลยุทธ์หลายแบบที่ทำขึ้นมาเช่นของรองเท้าพูม่าที่เป็นภาพเนี่ยครับ นี่คือบรรจุภัณฑ์ที่แก้ปัญหาเรื่องการรักโลกทั้งหมด เพราะว่า ตัวกล่องเนี่ยจริงๆวันนี้เป็นกล่องที่ใช้กระดาษแค่ชิ้นเดียวเองนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็ รักษาโลกมาก แล้วก็เขาย่นเขาเรียกกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งทำให้ save cost ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็รักโลกด้วยนะครับ หรือการออกแบบที่โดดเด่นโดนใจขึ้นมา การออกแบบที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ วันนี้อยากรู้ว่าเนื้อ นะครับ เนื้อในในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในชั้นวางเนี่ย มันเป็นเนื้ออะไรครับ แค่นี้เอง รู้เลยเข้าใจได้ง่ายแล้วมันชวนด้วยนะ มันเตะตา มันชวนเข้ามานะครับ หรือบรรจุภัณฑ์บางอย่างที่ถูกออกแบบมาเช่นไข่ไก่จากฟาร์ม ซึ่งวันนี้กล่องคนอื่นยังเป็นกล่องปกติอยู่เลย แต่กล่องอันนี้ครับ บอกเลยว่ามีกี่ฟองนะครับ แล้วก็ อารมณ์ของบรรจุภัณฑ์ที่ทำเหมือนลายฟางเนี่ย มันทำให้รู้สึกดูธรรมชาติมาก มีบุคลิกของเขาอย่างชัดเจนนะครับ หรือกระทั่งการออกแบบที่ดูใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นต้น แล้วก็มีอันนึงที่อยากจะเอามาแชร์ ซึ่งวันนี้กลยุทธ์ของการออกแบบประสบความสำเร็จมากนะครับ แล้วก็ ตัวอาจารย์ที่เป็นเจ้าของ วิชานี้ครับ เป็นชื่ออาจารย์ฮิโรมิ เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอาจารย์เรียกว่าปรัชญา ชื่อว่า P. Bofer นะครับ P เนี่ยย่อมาจากคำว่า philosophy นะครับ ปรัชญา ส่วน Bofer เนี่ยเป็นคำห้าคำนะครับ ซึ่งในคำทั้งห้าคำเนี่ยก็มีความอธิบายได้ดีนะครับ ซึ่งมันหมายถึงอะไรบ้างครับ Bofer ตัว B ครับมาจากคำว่า beauty นะครับ ตัว O ก็คือ originality นะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังทีหลังนะครับ ตัว F functionality นะครับ E economy แล้วก็ตัว R ครับ reliability ผมมาถอดเป็นไทยจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ B เนี่ยเขาบอกวันนี้ครับสินค้าที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมันต้องสวย beauty นะครับแต่ไม่ใช่แค่สวยและเรียกร้องความสนใจอย่างเดียวนะครับมันต้องงดงามแล้วก็สามารถทำให้ลูกค้าจดจำนะครับจดจำจำได้กระทั่งเฮ้ยถ้าบรรจุภัณฑ์แบบนี้มันของยี่ห้ออะไรนะครับมีอะไรที่เป็นอัตลักษณ์ที่จำได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากตรงนั้นแล้วมันไปเชื่ออันที่สองครับ originality ครับตัวตนที่แท้จริงครับดังนั้นเขาเรียกเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของบรรจุภัณฑ์ที่ควรจะมีครับทำให้เราจดจำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความน่าสนใจและมีมุมมองที่หลากหลายนะครับ ตัว F เนี่ยครับบรรจุภัณฑ์ที่ดีต้องใช้สะดวกนะครับดังนั้นเนี่ย functionality เนี่ยมันเป็นหน้าที่ทั้งกายภาพแต่ต้องตอบโจทย์ด้านด้านอารมณ์ด้วยนะครับ emotion ด้วยดังนั้น functionality เดี๋ยวนี้เขาเรียกห้าสอครับ หนึ่งครับ เริ่มต้นเลยนะครับบรรจุอ่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจบรรจุมันก็ต้องสะดวกนะครับบรรจุสะดวกนะครับอันที่สองครับต้องเก็บรักษาสะดวกด้วยบรรจุสะดวกแล้วก็ไปเก็บรักษาสะดวกสามครับ ขนส่งสะดวกนะครับสามแล้วนะสะดวกต่อการบรรจุ สะดวกต่อการเก็บรักษา สะดวกต่อการขนส่งนะครับอันที่สี่ครับสะดวกต่อการจัดวาง ครับและห้าครับสะดวกต่อการเปิดปิดใช้งานของผู้บริโภคดังนั้น functionality เนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์ทั้งห้าข้อเขาเรียกห้าสะดวกนะครับเพื่อจะให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเหตุตั้งแต่เราเป็นคนผลิตจนถึงปลายทางผู้บริโภคเนี่ยมันตอบโจทย์หมดเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ economy เนี่ย ข้อดีของมันก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้มันมีต้นทุนที่ต่ำแต่มันสร้างคุณค่าสูงอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งซึ่งน่าสนใจมากสำคัญทำออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์นะครับและสุดท้ายครับ reliability ครับมันมีมาตรฐาน สร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้กับตัวสินค้าแต่เมื่อไหร่ตัวสินค้ามีมาตรฐานนะครับสร้างความน่าเชื่อถือมันจะมีผลกลับมาที่องค์กรนะ มันสร้างความน่าเชื่อถือกลายเป็นว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนและองค์กรด้วยดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราออกแบบเราทำเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยวันนี้ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลักตัวนี้เป็นหลัก เกณฑ์หลักเลยว่าทำยังไงให้ตอบก็เรียกว่า P-Boffer ผมก็มีตัวอย่างสินค้าอันหนึ่งนะครับมาให้ได้เรียนรู้กันนะครับ ก็คือเราคงรู้จักผลิตภัณฑ์อันหนึ่งยี่ห้อเป็นสินค้าที่ใช้กันสารพัดในบ้านเลยครับของคนญี่ปุ่นยี่ห้อมูจิ มูจิเนี่ยแบรนด์เนี้ยถ้าเป็นที่มาของแบรนด์เนี่ยแปลว่ามูจิแปลว่า ไม่มีตราสินค้านะครับคือสะอาดว่างั้นเถอะแต่เวลามูจิจับปรัชญาเนี้ยมาพัฒนาสินค้าครับเริ่มต้นเลยครับเห็นของครับลูกค้าบอกสวยทุกชิ้นเลย มูจินี่เป็นสินค้าที่ดีไซน์ให้สวยนะครับงดงามทั้งรูปทรงและสีสันนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังทั้งงดงามในด้านของเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าของมันเห็นแล้วแบบโอ้โหไม่ใช่ของสวยอย่างเดียวนะรู้สึกแบบมันดีอะเชื่อได้เลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวตนของมูจิเพราะชื่อมูจิแปลว่า no brand นะครับดังนั้น บรรจุภัณฑ์มูจิเรียบง่ายมาก Packaging ง่ายมากแต่ดูเป็นธรรมชาตินะฮะรู้สึกว่าเราให้ราคากับเขาด้วยนะครับแบบสร้างความพึงพอใจคือไม่ได้เลอะเทอะไม่ได้อะไรเลยแล้วดูพรีเมียมพรีเมียมนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ อันที่สามครับ functionality ครับสินค้าของเขาเนี่ยตอบโจทย์ในที่ทางกายภาพทั้งห้าตัวอย่างที่บอกนะครับแต่ผู้บริโภคใช้แล้วเขารู้สึกดีกับมันด้วย เขาบอกว่ามันตอบโจทย์เรื่องฟังก์ชันนะครับคือ happy ที่ได้ใช้เธอนะครับรวมถึงต้นทุนต่ำแต่สร้างมูลค่าและคุณค่าสูงให้กับผลิตภัณฑ์นะครับและสุดท้ายนะครับ มันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวผลิตภัณฑ์และได้ตอบโจทย์ในเรื่ององค์กรนะครับดังนั้น section ของ P. b o f e r เนี่ยที่เรามาสอนเรื่องดีไซน์ก่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆนะครับบอกว่าวันนี้ผู้การครับเมื่อเราพัฒนาสินค้า พัฒนาบรรจุภัณฑ์นะครับให้มองในเรื่องเรื่องการสร้างแบรนด์นะครับดังนั้นเขาเรียกว่าการออกแบบเนี่ยซึ่งภาษาเราจะเรียกว่า Design Management เนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดเขาเรียกคุณประโยชน์สามด้านครับ คุณประโยชน์ที่หนึ่งครับเมื่อเราออกแบบครับเขาบอกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากเขาเรียก creative success เนาะเราออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันสำเร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยครับแต่ผลของมันเนี่ยต้องเชื่อมโยงก็คือสร้างให้ธุรกิจเกิดความสำเร็จที่เรียกว่า business success ดังนั้นไม่ใช่แค่คิดแล้วสำเร็จอย่างเดียว ธุรกิจก็ต้องสำเร็จด้วย แต่เมื่อ creative success และไป business success แล้วคือสร้างสรรค์สำเร็จและธุรกิจสำเร็จก็ยังมีอีกมิตินึงครับที่เป็นยอดของพีระมิดมันเลยครับชื่อว่า branding success ก็คือภาพลักษณ์ของสินค้าเนี่ย มันก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับเพราะเมื่อไหร่ แบรนด์คือสิ่งที่ลูกค้ารู้จักและจดจำเมื่อไหร่สินค้าที่ลูกค้ารู้จักและจดจำนะครับแล้ว motivate คือดึงดูดจนกระทั่งตัดสินใจซื้อและกลายเป็นสาวกได้เนี่ยความสำเร็จของสินค้าของเราของแบรนด์เราก็จะยั่งยืนนะครับดังนั้นเขาเรียก Design Management เนี่ยจึงพยายามมุ่งเน้นว่าให้ผู้ประกอบการคิดให้ครบถ้วนทุกมิตินะครับซึ่งหลักของ P. b o f e r ตัวนี้ก็จะเป็นหลักคิดหลักหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย วิ่งเข้าสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเรามาพูดถึงความสำเร็จสามด้านนะครับที่บอกว่า ความคิดสร้างสรรค์คือสร้างผลิตภัณฑ์สำเร็จที่เรียกว่า Creative Success นะครับไปเชื่อมต่อธุรกิจประสบความสำเร็จคือ Business Success นะครับแต่ยอดของพีระมิดจริงๆเนี่ยมันชื่อว่า Branding Success ก็คือคนต้องสร้างการรู้จักจดจำตัดสินใจซื้อและสาวกให้กับแบรนด์แล้วด้วยเมื่อแบรนด์สำเร็จครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะครับก็เลยมีกรณีศึกษาอันนึงอยากจะมาแชร์ให้ท่านได้รู้จักสักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเราคงรู้จักน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อโคคาโคล่า โคคาโคล่าเนี่ย มีน้ำอัดลมหลากรสมากเลยนะครับจริงๆถ้าเราเริ่มมาคิดจริงๆเนี่ยมีตั้งแต่โค้กที่เรารู้จักโค้กคลาสสิกคือโค้กที่เราดื่มกันทั่วไปนะครับมีโค้กซีโร่นะครับมีโค้กไลม์โค้กที่เป็นรสมะนาวมีโค้กวานิลาโค้กเชอรี่เยอะแยะไปหมดเลยถามว่าจริงๆพวกเรา ทานสักกี่รสครับเราก็จะทานหลักๆอยู่รสเดียวคือโค้กคลาสสิกนะครับดังนั้นถามว่าโคคาโคล่าเนี่ย จะลงทุนได้บรรจุภัณฑ์เยอะไหม ซึ่งในเมื่อขายอยู่รสเดียวก็ไม่เห็นจะต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ บริษัทโคคาโคล่าเนี่ยให้ความสำคัญกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ทั้งๆที่มีน้ำอยู่รสเดียวเนี่ยครับมากนะครับ เรียกว่าโคคาโคล่าลงทุนด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ประมาณสัก ห้าสิบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วทำไมถึงทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าเมื่อโค้กลงทุนด้านนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ประสบความสำเร็จครับ โคคาโคล่าเริ่มมาสนใจเรื่องหนึ่งครับ การทำขวดนะครับ ให้มีทรวดทรง จริงๆโค้กขวดโค้กเนี่ยจะมีทรงเฉพาะของตัวเองที่เราเห็นแต่ไกลเรารู้ว่าโค้กนะครับ แต่โคคาโคล่าใช้ทรงตัวนั้นนะแต่เอาสีครับ เอารูปแบบดีไซน์มาช่วย ถ้าเราจะดื่มน้ำอัดลมเนี่ย เราเห็นโค้กเราคงจะซื้อทีละขวด แต่วันนี้โคคาโคล่าออกแบบครับ เช่นโค้กที่เป็นช่วงโอลิมปิกครับ ออกแบบมาห้าสีเลย ลูกค้าไม่ได้ซื้อขวดเดียวครับ ลูกค้าซื้อห้าขวดเลย เพราะว่าลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอะตัดสินใจไม่ได้ฉันเอาหมดก่อนแล้วกันนะครับ บรรจุภัณฑ์แค่เปลี่ยนสีหรือแค่รูปแบบเนี่ยครับทำให้โคคาโคล่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้บรรจุภัณฑ์ ซึ่งผมจะมีกรณีศึกษามาให้ดูว่าโคคาโคล่าออกแบบขวดโค้กครับ นับร้อยแบบเลย และบางขวดเนี่ยถึงขนาดเขาเรียกว่ามีรูปแบบที่ว่า limited edition คือมีจำนวนจำกัด ลูกค้าต้องแห่เข้ามาเล่น และแต่ละขวดบางแบบเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเฉพาะตัวนะครับ เช่นการออกแบบขวดโค้กที่เป็นไอเดียมากๆ ซึ่งคนชอบมาก เช่นโค้กที่นุ่งกระโปรง มันกลายเป็นว่าอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอนะครับ ลูกค้าเห็นแล้วร้องว้าวเลยนะครับ แล้วก็เป็น limited edition หรือขวดโค้กอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งน่าสนใจมากคือเป็นโค้กที่ฉาบสารเอาไว้นะครับ กลางวันเป็นสีหนึ่ง และกลางคืนเนี่ยถ้าไปอยู่ในผับในเธคก็เปลี่ยนสีได้ ก็จะเป็นขวดที่ลูกค้าซื้อเพราะลูกเล่น จากบรรจุภัณฑ์แต่น้ำนะเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยโคคาโคล่าขายน้ำอัดลมเนี่ยจากบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งทำให้คู่แข่งเนี่ยไล่ตามหลังไม่ทันเลยนะครับ นอกจากจะเล่นกราฟิกกับขวดโค้กครับ กระทั่งโค้กที่รสที่เรียกว่าไดเอทโค้กครับ โค้กทดสอบลงทุนกับบรรจุภัณฑ์นะครับ โดยการทดสอบว่าถ้าฉันทำขวดไดเอทโค้กซึ่งเป็นโค้กรสจืดๆเนี่ยอยากจะขายลูกค้าเนี่ยแต่ลองเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีหลากสีสันดู เชื่อไหมครับว่าโครงการที่ทำให้บรรจุภัณฑ์ของไดเอทโค้กเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีนะครับทำแค่ขวดละลาย ดังนั้นไดเอทโค้กล้านขวดเนี่ยมีล้านรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งปรากฏว่าลูกค้าซื้อสะสมนะครับ ไม่ได้ซื้อทานแล้วนะครับ มียอดขายเป็นล้านล้านขวดเกิดขึ้น ในระยะเวลาอันจำกัด อันนี้จะให้เห็นว่าผู้การอย่าไปกลัวนะครับ เรื่องการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพราะว่าลูกเล่นมีเยอะ แล้วโค้กก็ไม่อยู่แค่นั้นครับ วันนี้แก้วน้ำของโค้กแค่ดื่ม มันจะยุบเป็นรูปขวดโค้กนี่เป็นลูกเล่นเห็นไหมครับ ดังนั้นมันยังมีเสน่ห์ของบรรจุภัณฑ์ที่เล่นได้อีกมากมายเลยครับ โค้กเล่นกับทรงบรรจุภัณฑ์เยอะแยะนะครับ โค้กล้มลุกที่ผลักแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ หรือทรงต่างๆที่เป็นทรงที่เตะตาผู้บริโภค เราคงไม่เคยเห็นโค้กที่ขวดเป็นสี่เหลี่ยม แต่เสน่ห์ของมันคือมันสามารถต่อเป็นชั้นขึ้นมาได้ นะครับ หรือหลังสุดเนี่ยโคคาโคล่าถึงให้นักออกแบบออกแบบเป็น ergo design เลย แล้วปรากฏโค้กตัวนี้ถูกขายเป็น limited edition นะครับ ขายล็อตเดียวปึ้มเดียวหมดเลยนะครับ กระทั่งวันนี้โคคาโคล่าใช้เชิงพาณิชย์เลยครับ ใช้การออกแบบทำให้มีภาษาในแต่ละขวด เพื่อจะบอกว่ากระป๋องโค้กแต่ละกระป๋องที่เราเห็นเนี่ยครับ มันมาจากประเทศไหนเป็นต้น แล้วก็ใช้ graphic design ทำให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยมีความแตกต่างนะครับ เป็นโค้กไลฟ์สไตล์ก็มีนะครับ ที่น่าสนใจเก๋มากครับ โค้กที่ขายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาครับ ดังนั้นมันมีอักษรเบรลที่กระป๋อง ที่ทำให้เขารูปขึ้นมา ซึ่งนี่คือลูกเล่น ซึ่งเราคงไม่คิดไม่ถึงว่าน้ำอัดลมวันนี้จะใส่ลูกเล่นอะไรมากมายครับ ใส่เป็นโค้กฤดูกาลเป็น season โค้กวันแห่งความรัก โค้กวันดนตรีนะครับ โค้กจากสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้ถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย อาจจะต้องไปซื้อโค้กแต่ละเมืองเลย เพราะว่าในแต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะมีกราฟิก ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสะสมนะครับ เป็นต้นนะครับ วันนี้นี่บรรจุภัณฑ์โค้กเนี่ย มีเป็นร้อยร้อยรูปแบบ นะครับ ซึ่งมันบอกมากระทั่งว่าซ้ำว่าคุณไปเมืองไหนต้องซื้อขวดไหนกันบ้าง Colorful ก็ยังมีนะครับ สีสันสดใส หรือกระทั่งฟอร์มเขาเรียก forming คือขวดที่เป็นทรงแปลกๆ หลังสุดโคคาโคล่า ไปทำวิจัยผู้บริโภคบอกว่าอยากทานโค้กแต่อยากทานแค่ครึ่งกระป๋องเอง เพราะว่าทานไม่ไหว แต่ปรากฏโคคาโคล่าออกกระป๋องเท่มากเลยครับ เป็นกระป๋องที่บิดมาแบ่ง ได้ สองคนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเก๋ๆนะครับ และหลังสุด ขวดรักโลกครับที่ทำมาจากพืช และอันนึงที่อยากให้ผู้ผู้ให้พวกเราครับได้เรียนรู้กับเขาคือ ผมเชื่อว่าคงมีบางคนที่อยากทานโค้กที่แช่ในช่องน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็เย็นเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ถามว่าเราจะทำได้ไหมถ้าเราเอากระป๋องไปแช่มันคงจะขยายตัวแล้วก็บวมไปหมด แต่วันนี้ โคคาโคล่าใช้บรรจุภัณฑ์ ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนอยากทำครับ กลายเป็น frozen Coke ที่แช่เข้าไปแล้ว เราก็สามารถรอสักแป๊บเดียวมันก็เย็นนะครับ แล้วก็เปิดมาทานได้เลย เห็นไหมครับว่าน้ำนะมีรสเดียว แต่บรรจุภัณฑ์นะมีเป็นร้อยเลย แล้วก็สร้างมูลค่าเกิดขึ้นได้มากนะครับ ดังนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันสามารถหาเงินได้เยอะเลยนะครับสำหรับเรื่องบรรจุภัณฑ์ครับที่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีเนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไรบ้างครับ หน้าที่แรกเลยครับ สินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ของสินค้านั้นครับมันจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งในทันทีเลยครับ นอกจากโดดเด่นแล้วครับ มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมามองแล้วก็เริ่มจดจำสินค้าได้แล้วกระตุ้นให้เกิดการซื้อครับ นอกจากนั้นแล้วบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ ที่ดีนะครับ มันจะมีวิธีการนำเสนอสินค้าได้อย่างน่าสนใจและดึงดูดลูกค้าเข้ามา แล้วก็ให้ข้อมูลสำคัญได้ครบถ้วนครับ จนทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อ นั่นคือหน้าที่ที่ดีของบรรจุภัณฑ์นะครับ ดังนั้นกระบวนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยจำเป็นมากที่ต้องออกแบบให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ผมมีตัวอย่างมาให้ดูครับ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ขนมครับ ขายเด็ก ดูก็รู้ไหมครับว่าขายเด็กอายุสักเท่าไหร่ ถ้าสีสันขนาดนี้ ใช่ไหมครับ จะเป็นเด็กที่อยู่ในระดับเอ่อสิบลงมาเลย แต่จุดเด่นของบรรจุภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรทราบไหมครับ ลูกตาที่ออกแบบ เด็กเนี่ยครับต้องการ eye contact ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ตัวนี้มันอาจจะแปลกโดดเด่นแต่ใช้สายตาครับของรูปการ์ตูนนะครับในการดึงดูด และทำให้เห็นว่าสินค้านั้นคืออะไร แล้วก็ดึงดูดลูกค้าเข้ามา ดังนั้นในกระบวนการออกแบบครับ อาจจะต้องมีการวางกลยุทธ์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยอยาก ได้บรรจุภัณฑ์หรือชอบบรรจุภัณฑ์แบบไหนนะครับ ถึงจะตรงใจ ดังนั้นในกระบวนการออกแบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยสาระสำคัญจะมีสองเรื่องครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องเขาเรียกวัสดุและโครงสร้างครับ ขนาดของมันโครงสร้างมันบรรจุภัณฑ์นั้นจะเป็นพลาสติก เป็นกระดาษ เป็นขวด เป็นกระป๋อง เป็นแก้ว อ่า นั่นคือตัวโครงสร้างและวัสดุและโครงสร้างนะครับ ขนาด เหมาะกับใครแค่ไหนนะครับ อันที่สองครับ graphic design นะครับ ซึ่งถ้าวัสดุและโครงสร้างเนี่ย มีความเฉพาะตัว อันนี้ผมจะข้ามไปนะครับ แต่สิ่งที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นเรื่องกลุ่มเป้าหมายและการใช้ graphic design เพื่อดึงดูดนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากของผู้บริโภคคือ ทำยังไงให้เขาเห็นบรรจุภัณฑ์แล้ว ลูกค้า รู้ได้เมื่อเห็น บรรจุภัณฑ์ที่ดีครับ เป็นเรื่องสำคัญมากที่การออกแบบสำคัญอันแรกเลยครับ ต้องรู้ได้เมื่อเห็น ทวนอีกครั้งนะครับ รู้ได้เมื่อเห็น ไม่ใช่รู้ได้เมื่ออ่าน บรรจุภัณฑ์เราครับลูกค้าเนี่ยไม่ได้เดินชิดกับชั้นวางนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามองแล้วเขาไม่รู้ว่าสินค้านั้นคืออะไรเนี่ยมันจะเรียก out frame นะครับ คือหลุดออกจากสายตาไปเลยนะครับ ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ที่ดีคือเห็นแล้วรู้เลยอ๋อ อันนี้ผลไม้ดอง อันนี้แยม อันนี้อะไรที่ทำให้ลูกค้าเห็นและเข้าใจได้ง่ายครับ ตรงนั้นได้เมื่อเห็นนะครับ และสามารถขายตัวเองได้ว่าตัวสินค้านั้นเขามีดีตรงไหนนะครับ มีคุณสมบัติยังไง และตอบสนองผู้บริโภคได้อย่างไรนะครับ อันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ก่อนที่จะไปลึกไปกว่านั้นครับ เราต้องมารู้จักภาษาที่เราจะต้องสื่อสาร กับนักออกแบบด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างมาถามครับ เราคงรู้จักยาสีฟันนะครับ มันจะมีเลขหนึ่ง สอง สามมานะครับ ยาสีฟันเนี่ยถ้าบอกเอ๊ะบรรจุภัณฑ์ยาสีฟันเนี่ย มันมีกี่อัน โดยปกติจะมีสามอันนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าหลอดนะครับ อันที่สองเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยหลอดเนี่ยมันตั้งแล้วมันก็ล้มนะครับ ผู้ประกอบการยาสีฟันที่เป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะมีกล่องมาใส่ นะครับ แล้วก็ถ้าจะขนส่งเนี่ยก็จะมีกล่องอีกอันหนึ่งที่จะห่อรวมนะครับ มีคำถามง่ายๆครับ อันไหนเขาเรียกบรรจุภัณฑ์ชั้นแรก ถ้าเป็นผู้บริโภคส่วนใหญ่จะบอกว่าฉันนับจากตอนการตอนแกะนะครับเขาก็จะบอกอีกกล่องกระดาษเนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นแรก แล้วก็แกะแล้วก็จะมาเจอกล่องเล็ก แล้วถึงจะแกะกล่องเล็กไปเจอหลอด อันนี้ผิดนะครับ วิธีการนับบรรจุภัณฑ์ชั้นแรกเนี่ยเขานับจากสิ่งที่อยู่ติดกับตัวสินค้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยบรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งนะครับ อะไรที่อยู่ติดกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้านะครับเขาเรียกบรรจุภัณฑ์ชั้นแรก เช่น ถ้าเป็นน้ำปลา บรรจุภัณฑ์ชั้นแรกของน้ำปลาคือขวดน้ำปลานะครับ ไม่ใช่กล่องใส ดังนั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะได้รู้กันว่าบรรจุภัณฑ์เวลาเราคุยกับนักออกแบบครับ เรากำลังคุยถึงบรรจุภัณฑ์อะไร บรรจุภัณฑ์ชั้นแรกครับหน้าที่ของเขาจริงๆเนี่ยเหมือนหลอดยาสีฟันเมื่อกี้ครับเขาใช้เพื่อคุ้มครองป้องกันสินค้าไม่ให้เกิดความเสียหาย แต่อาจจะการคุ้มครองหรือการใช้เนี่ยครับมันอาจจะทำให้มีพื้นที่ในการบอกเล่าเรื่องราว หรือการคุ้มครองเนี่ยได้ยาก เช่น ถ้าเอาหลอดไปตั้งขายมันอาจจะล้มง่าย ข้อมูลน้อยเกินไป ก็อาจจะต้องมีบรรจุภัณฑ์ชั้นสองที่เป็นกล่องเพื่อคุ้มครองตัวแรกนะครับ แล้วก็มีที่พื้นที่ให้ทำเรื่องข้อมูลมากขึ้นนะครับ มีจุดบอกคุณค่าบอกคุณประโยชน์ได้มากขึ้น หรือทำให้เกิดแบรนด์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดังนั้น บรรจุภัณฑ์ชั้นแรกคือหลอด ถ้าเป็นยาสีฟันนะครับ กล่องเนี่ยเขาเรียกบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สอง และตัวกล่องน้ำตาลนะครับ ที่ไว้ใช้เนี่ยครับเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สาม ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อการขนส่ง เพื่อคุ้มครองนะครับ ป้องกันทั้งหมดไม่ให้เกิดความเสียหาย ดังนั้นเนี่ยผู้การอาจจะต้องเริ่มรู้จักก่อนว่าเวลาเราเรียกบรรจุภัณฑ์ครับ บรรจุภัณฑ์ชั้นแรกคือติดกับตัวสินค้า และก็ชั้นต่อไปก็จะนับเถิบออกมาเรื่อยๆนะครับ